สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับยายฉิมนะคะ สาระเล็กๆน้อยๆปัญหาสุขภาพนะคะ นำมาฝาก คุณผู้ชมรู้จักมะเขือพวงไหมคะ มะเขือพวง เป็นพืชสมุนไพรนะคะ ใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารได้หลากหลายอย่างนะคะ สามารถใช้ทำแกงเนื้อ แกงเขียวหวาน แกงป่า หรือจะเอาไปทำน้ำพริกนะคะ และยังมีสรรพคุณสามารถต้านโรคต่างๆได้ด้วยนะคะ ทีนี้แนะนำว่ามาดูกันมาดูกันว่า มะเขือพวง สามารถรักษาโรคอะไรได้บ้างนะคะ ใช้ในการรักษาโรคอะไรได้บ้าง ชนิดที่หนึ่งก็คือ โรคเบาหวาน ได้มีการศึกษาวิจัยพบว่า เครื่องดื่มน้ำมะเขือพวง สามารถลดระดับอนุมูลอิสระในเลือดของหนูที่เป็นโรคเบาหวานได้ ทำให้ไขมันไม่ดี และระดับน้ำตาลในเลือดลดลงนะคะ ดังนั้นการให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานรับประทานมะเขือพวง ระหว่างการรักษาจะช่วยได้มาก ชนิดที่สองก็คือ โรคความดันโลหิตสูงและปัญหาเกล็ดเลือด นะคะ มีงานวิจัยในแคเมอรูนพบว่า เมื่อนำมะเขือพวงสกัดผสมแอลกอฮอล์ มาทดลองกับหนูนะคะ ปรากฏว่าอัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตลดลง ทั้งยังสามารถหยุดการรวมตัวของเกล็ดเลือดด้วยนะคะ ดังนั้นจึงช่วยให้ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง และปัญหาเกล็ดเลือดมีอาการดีขึ้นได้ ชนิดที่สามก็คือ มะเขือพวงอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ข้อได้มีงานวิจัยได้มีการนำเอามะเขือ สิบเอ็ด ชนิดในประเทศไทยมาสกัดนะคะ หาสารต้านอนุมูลอิสระ ผลปรากฏว่า มะเขือพวงมีสารต้านอนุมูลอิสระมากที่สุด มากที่สุดในบรรดามะเขือทุกชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นจัดว่ามะเขือพวง เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ชนิดที่สี่ก็คือ รักษาแผลในกระเพาะอาหารนะคะ ข้อได้มีกลุ่มวิจัยในประเทศแคเมรูนพบว่า มะเขือพวงสามารถต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ เพราะในมะเขือพวงสารกลุ่มฟลาโวนอยด์และ และ ไทรเทอร์พีน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหารจากแอลกอฮอล์หรือความเครียดได้นะคะ ดังนั้น จะเห็นได้ว่ามะเขือพวงสมุนไพรไทยพื้นบ้าน สามารถใช้ ในการบรรเทาโรคได้นะคะ หาได้ไม่ยากราคาไม่แพงจับต้องได้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอความสวัสดีมงคลจงบังเกิดแต่ท่านทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ